สวัสดีครับผม Eternal Art ครับผมเกมที่มีชื่อว่า OMG 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ 19 กันแล้วนะครับผมเข้าสู่วันที่ 19 กันนะครับสมบัติระดับ 18 เนาะเดี๋ยวเรามารับของกันดีกว่านะผมเฮ้ยเสียงดังมากเลยขออนุญาตปิดเสียงเลยกันปั๊บปั๊บพลังงานก็ ไม่ใช่ดิต้องเขาเอาพลังลบ3,200,000นะก็ได้100ทอง รู้สึกว่ายิ่งภารกิจเราไปไกลเท่าไหร่ยิ่งได้ของน้อยนะภารกิจแรกๆนี่จะได้ของค่อนข้างที่เยอะเลยนะผม ต่อไปเป็นสมบัติเลื่อนขั้นสูงสุดนะครับผมระดับ32เลยได้ตัวเปิดมาฟรีนะโอ้ยตั้ง14ดอก เอาเรื่องได้14ดอกนะ อันนี้เนี่ยจริงๆมันอันละ ถ้าสุดๆถูกสุดๆนะอันละ800นะแต่ว่าอันนี้ได้2อัน 1,000 ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะผมใช่แล้วก็ อันนี้ ราคาเท่ากับร้านค้าลดราคาเลยนะผมเท่ากันเลยแต่ผมจะซื้ออันนี้มาก่อนกันละกันนะผม ปั๊บตอนนี้มีกิจกรรมอัญเชิญเทพโชคลาภเข้ามานะผมก็ว่าผมน่าจะเอาสักเติมสัก50 บาท ครับผม50 บาทให้มันได้ไอ อันเนี้ยแต่ว่าก็อาจจะไม่เติมวันนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นวันที่7มีกิจกรรมเข้ามาใช่ไหมเดี๋ยวเราเติมพรุ่งนี้ให้มันพ่วงกันแบบนี้ดีกว่านะครับผมส่วนตอนนี้ก็จะมีกิจกรรมพ่อค้าเลื่อนเข้ามานะผมแล้วก็โอ้โห ดวงชะตาค่อนข้างที่จะเข้าข้างผมนะผมแต่ว่าเงินมี69,000นะเดี๋ยวจะลองซื้อนี่ดูก่อน ปั๊บไปแล้วครับ2,500หมดไปอย่างรวดเร็วนะผมแล้วก็อันนี้ปั๊บอันนี้คุ้มนะผมเอาไว้แลกทองคืนได้นะผมแล้วก็ตรงนี้ปั๊บ16,000ปั๊บโอ้โห ทองเหลือ49,000แล้วทุกคนเป็นไปได้นะผมว่าใช้ทองค่อนข้างที่เยอะเลยนะ ต่อไปเป็นสนามประลองต่อสู้ชนะ80 ครั้งโอเครับมาก่อนแล้วก็สตูแกรงบุก ปั๊บ ผมว่าจากที่ผมคำนวณนะ วันที่22น่าจะประมาณวิว90พอดีนะอาจจะไม่ต้องรีบร้อนที่เหลือก็จะเป็นกิจกรรม ปกติเหมือนเดิมไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มเติมเท่าไหร่สำหรับ ในวันนี้นะก็จะมีแค่อัญเชิญเทพโชคลาภเข้ามา ที่เหลือเขาก็ออกหมดแล้วนะผมก็ไม่มีอะไรมากมายไก่กองนะผมแต่ประเด็นคือทีนี้เนี่ยผมมีกล่องตัวแดงเยอะใช่ไหมผมวันนี้ผมอาจจะมาเลื่อนขั้นบวก11โชว์หรือเปล่า ก็เรามาดูกันเราใช้ตั้ง8ตัวเลยนะไม่แน่ใจว่าผมมีพอหรือเปล่านะผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงเนาะว่าผมขาดกี่ตัวนะฮะ เอาละตอนนี้ผมมีกล่องแดงทั้งหมด 1,123 กล่อง ค่อนข้างที่จะ เยอะนะฮะก็ไม่ได้น้อยนะก็เยอะอยู่ เดี๋ยวผมจะดูอีกทีนึงว่ามี อะไรไหมถุงไอ้กล่องที่สามารถเลือกแบบ ตัวแดงเพิ่มไหมอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าเท่าที่ดูนี้ก็ไม่น่าจะมีนะเพราะว่าผมน่าจะเปิดใช้หมดแล้วนะฮะ ไม่มีแล้วจริงด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดใช้กันเลยก็เลือกเป็นทุนซิกมาเลยแล้วกันเนาะ ปั๊บ1 1 2 3โอเคเลือกมาปั๊บ แล้วก็ผสมครับผมได้มา7ตัว ปั๊บ โอเคครับแล้วก็ผมมีอันนี้อีกนะผม เป็นเขาเรียกว่าร้านค้าเกียรติยศนะผมที่ลง55เนาะก็สามารถซื้อฟรีได้เลย นะปั๊บ200กว่าเศษ ผสมปึ๊บโอเคผมได้มาอีกตัวหนึ่งแล้วทีนี้เราก็มีทั้งหมด8ตัวแล้วนะฮะเราก็มาเลื่อนขั้นกันเลย ถ้ารู้ได้นะแต่ว่าบวก12ก่อนนะผมแนะนำให้บวก12ก่อน ปั๊บ บวก11ครับผมกันกายภาพบวก 24,000 กันเวท 24,000 นะ HP บวก 24,000 นะผมบวกเป็นเปอร์เซ็นต์อีกด้วยนะก็ถือว่าทั้งตัวถือว่าโอเคนะผมในระดับหนึ่งนะผมเวล90นี่บวก12ได้เนาะตอนนี้บวก11ไปก่อนนะผม พลังโจมตีก็ขึ้นมาพลังป้องกันก็ขึ้นมาค่อนข้างที่จะ ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะโอเคครับแล้วก็โอเคครับเดี๋ยวฝึกฝนเรื่อยๆกันปั๊บ ส่วนดาบนี้ก็ค่อยๆกระดึ๊บเข้ามาแล้ววันที่22น่าจะจัดการได้ในทีเดียวนะแต่ว่าที่เป็นกังวลคือ ไอหินเลื่อนขั้นอาวุธเทพนี่แหละว่าเราจะพอไหม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะผม ตอนนี้ทรัพยากรก็เริ่มค่อนข้างที่จะแบบแน่นขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าทองก็เริ่มแบบน้อยลงนะเพราะว่ามันต้องแลกกันไงเพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามีทรัพยากรเยอะทองเราก็จะเริ่มน้อยลงอะไรเงี้ยแต่ว่า ผมยังสามารถฟาร์มทองได้อยู่ก็ลองเราจะวางใจในเรื่องนี้ได้อยู่ไม่รู้ว่าจะมีประมาณถ้าที่ผมคิดอาจจะประมาณ 4-5 หมื่นทองในดันนะ ถ้าดื้อ100อ่ะน่าจะพออยู่แหละแต่ว่าเราต้องซื้อสัตว์เทพแดงอีกตั้ง2 4ตัวเอ้ย4ตัวนะผม ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ4ตัวไม่ใช่น้อยๆนะผม โอเคแล้วพอกันก่อนนะผมตอนนี้ มาอยู่ที่300,000กว่านะวิว5นะใกล้ที่จะวิว6นะฮะผมอีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับผมตอนนี้ก็อาจจะไม่เป็นอะไรจะไม่มีอะไรมากเพราะเป็นวันธรรมดาวันหนึ่งนะก็จะมาอัปเดตพลังตอนนี้เลเวลอยู่ที่87นะครับผม 91% ละขึ้นมาวันละเฉลี่ยประมาณเกือบ 40% นะ ตอนนี้ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะวิว88นะแล้วก็เปิดปลดล็อกด่านเพิ่มเติมอีกอะไรอีกนิดหน่อยนะครับผมส่วนพลังงานผมก็มีขึ้นเยอะขึ้นทุกวันนะครับผม กิจกรรมก็ไม่มีอะไรแล้วมากมายนะผมวันนี้อาจจะเป็นวันธรรมดานะอาจจะไม่ได้แบบ มีอะไรหวือหวามากมายนะผมธรรมดาเลย เอ้ยผมสามารถซื้ออันนี้ได้นะเพราะว่าร้านค้ายุทธันเนาะ มันใช้200ใช่ไหมผมจะซื้อมาก่อนเลยตอนนี้ผมมีดาบมีเสื้อใช่ไหมก็ต่อไปจะเป็นสร้อยเลย ปั๊บผมขาดอีกแค่42แล้วก็ซื้อมา42อัน ปั๊บโอเคต่อไปเราก็จะรอ200เช่นเดิมนะผม ผสมเลยปั๊บเคฟมาแล้วผมสร้อยหลัก18อีกชิ้นหนึ่งนะ นี่เลยปั๊บเห็นไหมแล้วค่อยๆทำ full set ไปเลยนะผมจะเป็นการทำเซตจักรพรรดิได้แบบค่อนข้างที่จะไวนั่นเองนะผมนี่ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะสามารถใช้ได้นะครับผมว่าช่วงต้นเกมเนี่ย ทรัพยากรในการซื้อวุธของเราเนี่ยค่อนข้างมีเยอะไม่จำกัดเท่าไหร่ก็เยอะไม่เหมือนหลังเกมที่เราต้องซื้อแบบเฉพาะอย่างนะเพราะแล้วยิ่งเลเวลเราไปไกลของใหม่ๆก็ยิ่งปลดก็ต้องยิ่งซื้อไปไกลขึ้นมากกว่าเดิมอะไรแบบเนี้ย ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้เราก็ควรที่จะซื้อของที่เราสามารถซื้อได้เช่นเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะ อ่ะตอนนี้ผมซื้อประมาณนี้เลยสมมติว่าผมซื้อนี่คือพื้นฐานที่ผมบอกให้ซื้อตั้งแต่ต้นเกมใช่ไหมแต่ว่าผมจะซื้อนี่เสริมเข้ามาก็คือเป็นหินหลอมวิญญาณขั้นสูงนะผมขั้นต้นแล้วก็ขั้นกลางเพื่ออะไรเพื่อไว้ใช้ในอนาคตบวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะก็ฟังก์ชันนี้เนี่ย มันปลดตั้งแต่เรื่องแบบ วิวแรกๆมันก็จะปลดละกันจิตนั่นเองนะผมซึ่งเทคนิคการกันจิตเนี่ยก็คือผมจะแนะนำให้ใช้หลังเกมเลยต้นเกมมันบวกเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะน้อยนะฮะแต่ถ้าเป็นเมื่อไหร่ที่เป็น late game นะพลังเราจะเยอะใช่ไหมสมมติว่าเราพลังโจมตีบวกประมาณ10 ล้านเนี่ย 1%ของ10 ล้านเท่าไหร่แล้ว มันจะเป็นประมาณนี้นะผมก็คือเขาจะบวกเห็นไหมถ้าสมมติว่าเรา ตีครบ4แผ่นป้ายนะครับมันจะบวกสั่นพ้อง 1% อันนี้แค่เลเวล1นะแต่ถ้าเลเวลเรายิ่งไปไกลมันก็จะบวกขึ้นเยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ damage เราก็จะขึ้นสูงกว่านี้แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรพลังงานเราก็จะเยอะอะไรเงี้ยแบบพลังก็จะเวอร์พุ่งขึ้นมาอีก ถ้าอยากเป็น top เซิร์ฟเราก็ต้องค่อยๆเล่นไปอย่าเพิ่งรีบร้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าอยากเป็น top เซิร์ฟจริงๆก็คือเราต้องเน้นตัวเดียวไปเลยครับแบบ ให้มันโหดๆดิวดิอย่างซูเซ่ผมก็คือแบบโอ้โหจัดเต็มเลยนะลูกของแบบแน่นมากแล้วก็มีเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมผมเล่นเป็นหมิงอีโมเปานะก็นี่แหละมันจะติด meta ตอนช่วงต่อจาก ถ้าผมอีก2 meta แหละผมไม่จำไม่ผิด เพราะว่ามันสามารถหาฟรีได้นั่นเองนะผมไม่ต้องเติมนะสามารถเล่นกิจกรรมก็จะสามารถหาตัวนี้ฟรีได้เลยก็นั่นแหละก็เลยเล่นเติมตั้งแต่แรกก็จะเอาตัวนี้มาเลยมังกรส้มก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งตัวเลือกหนึ่งที่ดีนะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่แต่ว่าก็สามารถอัพได้ไกลกว่าตัวนี้นะเพราะว่ามันสามารถหาได้ค่อนข้างที่จะตลอดนะเผลอๆอาทิตย์หนึ่งได้2ตัวอะไรแบบนี้นะครับผมก็อาจจะดีกว่าที่เราต้องเสียเงินทุกๆวันแต่ถ้าใครรักเกมนี้ก็สนับสนุนได้ก็ใช่ก็เหมาหมดเลยเนี่ยจะให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะหอล้ำค่าเนี่ยแหละคือเป็นบวกของ คนโกงท่านดีนะเป็นเปอร์เซ็นต์นะผมยิ่งค่าสมบัติเยอะยิ่งบวกเปอร์เซ็นต์เยอะนะฮะค่าสมบัติดูจากก็ได้ของตั้งแต่ระดับของเป็นของระดับทองเข้มขึ้นไปนะครับผมน่าจะเป็นเช่นนั้น อันนี้เดี๋ยวผมจะดูให้ชุดแฟชั่น จริงๆไอ้นี่ไม่มีคำอธิบายนะแต่ว่าพวกอาวุธเทพหรือว่าสัตว์เทพเนี่ย มันจะมีคำอธิบายอยู่ใช่ไหม อาวุธเทพสัตว์เทพมันไม่เหมือนกันเนาะก็เอาไว้ค่อยอธิบายกันอีกทีนึงเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยว่าตอนเนี้ยประเด็นคือตอนเนี้ยมันเป็นวันธรรมดาซึ่งกิจกรรมมันไม่ค่อยมีอะไรมากมายก็เราจะเน้นเต็มทำภารกิจเป็นแบบประจำวันนะครับ ทำให้ครบแค่นั้นเองพอทำครบแล้วก็ออกเกมเลยก็ไม่มีอะไรมากมายนะผมว่าแค่ทำให้มันตามเวลาครบตามเวลาก็พอครบจำนวนก็พอพูดง่ายๆอะไรประมาณนี้ครับก็ไม่ต้องอะไรมากมายครับ ตอนนี้ครับเพราะว่าพยายามเน้นดองใช่ยิ่งสายฟรียิ่งต้องพยายามมีกิจกรรมตามเวลาเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องมาตามเวลาให้มันครบอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าสายฟรีเนี่ยผมจะไม่แนะนำให้ซื้อถุงนี้นะผมจะแนะนำให้ซื้อไอ้กล่องนี้ เป็นเครื่องประดับแก่นเครื่องผนึก ก็เป็นม้าผลึกนะผมก็จะทำให้เราขึ้นแดงได้ไวกว่าชาวบ้านเขานิดนึงก็เร็วๆนี้อาจจะมีการมาเล่นสายฟรีให้ทุกท่านได้ดูนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสายฟรีผมจะเล่นโหดเหมือนสายเติมไหมจะได้ที่หนึ่งเหมือนกันไหมแต่ว่าก็ อุปสรรคก็ค่อนข้างที่จะมีอยู่แล้วครับ คือเราจะเน้นแบบระยะยาวเราไม่เน้นระยะใกล้นะอะไรอย่างนี้นะผม ส่วนพลแดงวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับไม่ค่อยแนะนำให้สุ่มเท่าไหร่นะผมแนะนำให้สุ่มฟรีอย่างเดียวนะไม่ควรที่เสียทองกับร้านค้าพวกนี้นะเพราะว่ามันเปลืองนะผมเราการันตีเลยดีกว่าเป็นของที่สามารถจับต้องได้ อะไรแบบนี้นะผมเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยวันศุกร์นี้มันก็จะมาอีก3ตัวใช่ไหมซึ่งก็คือผมจะขาด5ตัวนั่นเองครับในการที่จะแบบ เฮ้ยมันใช่10ตัวทุกคนดูผิดแต่ผมว่า5หลังวันที่12เนี่ยผมมีโอกาสที่จะขึ้นบวก12ได้ค่อนข้างที่จะสูงมากนะผมก็ประมาณว่ากิจกรรมมันมาใช่ไหมมันก็ซื้อได้1ตัว2 2 3มี5แจกฟรีก็จะมี6ตัวประมาณนี้ ไม่รู้กิจกรรมซื้อพลังงานมันจะขึ้นมันจะบวกให้ไหมนะผมแต่ว่าน่าจะประมาณ6ตัว7ตัวอะไรเงี้ยเนี่ย1เดือนโอ้ยผมน่าจะได้ประมาณเดือนครึ่งอะเดือนครึ่งถึงจะปลุกตื่นได้นะ ผมว่าในกะกะน่าจะประมาณนั้นแต่อาจจะปลุกตื่นก่อนก็ได้นะไม่รู้ไม่แน่ใจต้องดูถุง อันเนี้ยถุงไอ้เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวให้ดูก่อนนะชื่อถุงอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ นี่ไงไม่ใช่ถุงเคล็ดลับเขาใช้ถุงเคล็ดลับ ถ้าถุงเคล็ดลับผมตันไป5ดาวขึ้นทองก่อน ก็อาจจะเน้นตัวแดงต่ออะไรแบบนี้นะดูก่อนอีกทีนึงว่าทรัพยากรในการใช้เนี่ยมันพอไหมไม่พอก็เดี๋ยวเข้าว่ากันอีกทีนึงเพราะตอนนี้มี top เซิร์ฟที่แข็งแกร่งพอผมอยู่นะแต่ตอนนี้ก็อัปเดต เดี๋ยวนะยศกษัตริย์รับของก่อนป๊าบตำนาน20ดาวครับผม สวยงามเลยไงทีเดียวนะผม กองกำลังชิมหน้าผมเดี๋ยวเข้าสนามประลองกันดีกว่าจะเปิดในอีก10ชั่วโมงครับมาดูกันว่าผมอยู่ในอะไรนะ พยัคฆ์ขาวอยู่ในหงไฟครับ บอกเลยมันแน่นอนครับผมในเจอกับ4 top 4อย่าง ผมน่าจะอันดับ2แล้วมั้งไม่รู้ว่าสู้เขาได้หรือเปล่านะคุณ คนจริงต้องริโป้อะไรทุกอย่างนมไม่พูดผิดขออภัยด้วยนะแต่ว่าผมก็จะลองงัดแบบสุดความสามารถดูถ้ามันยังไม่ เดี๋ยวดิพรุ่งนี้เราก็อัพของได้นะแต่ไม่รู้ว่าผมจะอัพอะไรดีน่าจะอัพ เป็น ไม่สัตว์เทพก็อูดให้ขึ้น3ดาวเลยมาดูอีกทีนึงเนาะ โอเคครับวันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆอาจจะไม่มีอะไรมากนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขออนุญาตกดไลค์ผมหน่อยกดแชร์ผมด้วยนะครับผมกดติดตามให้ผมด้วยที่ขอบคุณพระคุณมากเลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่พระนาสารพันนี้ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย